คิดฮอดงาน คิดฮอดทุกอย่าง คิดถึงงาน รักในงานที่ทำ เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้กลับไปทำงานอีก ขอบคุณกำลังใจทุกคนที่ส่งให้ไม่ว่าจะเป็นทางแชต โทรถามข่าว อวยพรให้เซาเร็วเร็ว ขอบคุณพี่พี่น้องน้อง พ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่สุด ถ้าหายดีแล้ว จะกลับไปทำงานให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกอย่างนะคะ คิดถึงงาน ขอบคุณค่ะ